เทคนิคการทำหมันในปัจจุบันได้มีการพัฒนาอย่างจริงจังจนทำให้เกิดนวัตกรรมใหม่ที่เรียกว่าการทำหมันไร้แผล ซึ่งถือเป็นนวัตกรรมที่ตอบสนองความต้องการของคนไข้หญิงที่มักกังวลในเรื่องความงามเป็นสำคัญ เนื่องจากการทำหมันไร้แผลนี้จะไม่ปรากฏบาดแผลใดๆแก่บริเวณหน้าท้องทั้งสิ้น การทำหมันไร้แผลเป็นวิธีการที่พัฒนามาจากการใช้กล้องส่องเพื่อวินิจฉัยและรักษาผู้ป่วยแต่แพทย์เห็นว่าการส่องกล้องนั้นสามารถทำประโยชน์ได้มากกว่านั้น จึงเกิดนวัตกรรมการทำหมันไร้แผลขึ้น โดยวิธีการใช้กล้องส่องเข้าไปยังโพรงมดลูก และนำเครื่องมือพิเศษที่เรียกว่า S-Sure ลักษณะคล้ายลวดสปริงทำจากไทเทเนียมนิกเกิล ซึ่งเป็นกลุ่มโลหะที่มีปฏิกิริยาต่อร่างกายต่ำ นำเข้าไปอุดบริเวณท่อน้ำไข่ทั้งสองข้างของโพรงมดลูก โดยเมื่อใส่ S-Sure เข้าไปอุดแล้ว S-Sure จะทำการขยายออกและส่งผลให้ร่างกายสร้างพังผืด อุดช่องทางทำให้ท่อตัน ปิดกั้นไม่ให้อสุจิกับไข่ผสมกันได้ โดยร่างกายต้องใช้เวลาในการสร้างพังผืด 3 เดือน การทำหมันไร้แผลนี้จึงจะเสร็จสมบูรณ์ ที่สำคัญความน่าอัศจรรย์ของการทำหมันไร้แผล คือระยะเวลาในการทำที่ใช้เวลาเพียง 2-5 นาทีเท่านั้น บวกกับระยะเวลาในการพักฟื้น ที่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญยืนยันว่าใช้เวลาในการพักฟื้นน้อยมาก เมื่อเทียบเคียงกับการทำหมันในอดีต
คือการทำหมันปกติเนี่ยอย่างที่เราท่านทราบอยู่แล้วว่าการทำหมันปกติเนี่ยมันจะต้องมีการเจาะเข้าไปผ่านผนังหน้าท้องเข้าไปเพื่อไปผูกท่อนำไข่สองข้างใช่ไหมครับ แต่ว่า คือการทำหมันไร้แผลเนี่ยก็จะ ข้ามขั้นตอนเหล่านี้ไปเลยไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับผนังหน้าท้องบอกว่าดีกว่าไหมก็คือที่แน่ๆก็คือไม่ต้องดมยาสลบหรือว่าบล็อกหลังเพื่อที่จะผ่าหน้าท้องเข้าไปนะครับแล้วก็เวลาที่ใช้ในการ ทำหมันก็สั้นพักฟื้นเร็วนะครับอันนั้นก็เป็นข้อดีนะครับของการทำหมันวิธีใหม่นี้
ปัจจุบันโรงพยาบาล BNH ได้ให้บริการการทำหมันไร้แผลกับคนไข้ไปแล้ว 2 ราย ซึ่งแพทย์ผู้เชี่ยวชาญบอกด้วยว่าก่อนให้บริการทำหมันไร้แผลให้กับคนไข้จำเป็นที่จะต้องพูดคุยทำความเข้าใจ และย้ำความแน่ใจกับคนไข้ก่อน เพราะเมื่อทำแล้วจะไม่สามารถแก้ไขกลับคืนมาใหม่ได้โดยช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการทำหมันไร้แผล ก็คือช่วงหลังหมดประจำเดือนใหม่ๆ เนื่องจากโพรงมดลูกบาง สามารถปฏิบัติการได้อย่างสะดวก คุณอัญชุรีวรศรีคนไข้รายแรกในประเทศไทย ที่ได้รับการให้บริการทำหมันไร้แผล รู้สึกพอใจกับนวัตกรรมใหม่นี้ เพราะวิธีการทำที่ง่าย สะดวก รวดเร็ว ไม่มีอาการเจ็บปวด ที่สำคัญไม่มีบาดแผลปรากฏที่บริเวณหน้าท้อง
ตื่นเต้นไหมตอนแรกก็รู้สึกตื่นเต้นเนาะเพราะว่าเราไม่เคยไงคะแต่ก็คือจินตนาการไว้แล้วว่ายังไงก็น่าจะต้องเจ็บตัวหรือเปล่าอะไรเงี้ย กลัวในวิธีการด้วยแล้วก็กลัวแผลด้วยที่เราจะต้องเจาะใช่ไหมมันคือเหมือนว่าเจ็บตัวไงต้องเจ็บตัวถูกไหมคะแต่อันเนี้ยเราไม่ได้เจ็บตัวแล้วก็ไม่มีแผลไม่มีผลกระทบกับร่างกาย จ้ะ
การทำหมันไร้แผลถือเป็นนวัตกรรมใหม่ที่เข้าใจในความเป็นผู้หญิงอย่างแท้จริงด้วยความโดดเด่นเรื่องความงามเพราะไม่ทำให้เกิดบาดแผลบริเวณหน้าท้องและไม่ต้องกังวลกับผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นเนื่องจากไม่มีการใช้ยาฮอร์โมนไม่ต้องใช้การดมยาสลบ ต่อไปหากพูดถึงการทำหมันคุณผู้หญิงคงหมดความกลัวและความกังวลสามารถทำหมันกันได้อย่างสบายใจมากยิ่งขึ้น นวัตกรรมการทำหมันไร้แผลนะคะต้องถือได้ว่าเป็นนวัตกรรมใหม่และก็เป็นความก้าวหน้าทางการแพทย์อีกก้าวหนึ่งค่ะซึ่งจะทำให้คุณสุภาพสตรีในประเทศไทยนะคะสามารถที่จะทำหมันได้อย่างปราศจากบาดแผลบนร่างกายค่ะและที่สำคัญนะคะประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของผู้ป่วยที่เดินทางมาทำการรักษาด้วยการทำหมันไร้แผลแล้วนะคะนั่นก็คือช่วงระยะเวลาในการพักฟื้นค่ะโดยจะใช้ระยะเวลาในการพักฟื้นที่สั้นมากนะคะหรือบางรายอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ระยะเวลาในการพักฟื้นเลยผู้ป่วยสามารถที่จะเดินทางไปดำเนินชีวิตได้อย่างปกติหลังจากที่ทำหมันไร้แผลเสร็จสิ้นลงนะคะธีรพงษ์พึ่งสุขถ่ายภาพกมลพันธ์สัจจานุกูล เดลินิวส์ทีวีรายงาน